ครับ FC ครับวันนี้เป็นวันหยุด ของ FC เนาะเขาเรียกว่าเป็น วันอะไรนะวันหยุดพิเศษเนาะแต่ร้านช่างจันไม่หยุดเด้อนะครับช่างจันก็เปิดบริการทำงานตามปกตินะครับก็อันนี้ก็เป็นคิวตั้งศูนย์ครับ1คิว2นะครับ3 4นะครับ5 6 7 8 9นะครับ9คิวนะครับในการที่จะตั้งศูนย์วันนี้นะครับ นะ ก็นี่คือนะครับจะเป็นบัตรตั้งศูนย์แบบนี้นะครับไม่สามารถลัดคิวกันได้นะ แล้วก็ขอให้ FC นะครับ มาตามคิวนะครับ นอกจากมีคิวตั้งศูนย์แล้วเราก็จะมีคิวในการทำช่วงล่างแล้วก็เปลี่ยนยางครับเปลี่ยนยางนี่ครับ บรรยากาศของรถที่รอเปลี่ยนยางครับนี่ครับนี่กำลังทำอยู่ครับ1 2 3 4 5ครับ แล้วก็ อันนี้ก็ทำช่วงล่างครับ จะพา FC มาดูนะครับงานช่วงล่างของเราครับเป็นการทำช่วงล่างชุดใหญ่นะครับ นี่ช่วงล่างช่วงล่าง นี่ครับช่วงล่างครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วกำลังประกอบครับอันนี้ก็จะมีลูกหมาก ปีกนกบนนะครับลูกหมากปีกนกล่างลูกหมากคันชักลูกหมากแหลกลูกหมาก กันโคลงนะครับเปลี่ยนหมดเลยครับคันนี้ นะครับเปลี่ยนหมดเลยแล้วก็ยางประกับกันโคลงเปลี่ยนด้วยนะตัวนี้โอเคเปลี่ยนเรียบร้อย นี่ลูกยางเก่าครับ ลูกยางตัวนี้มันหลวมครับนี่ครับก็ดังต๊อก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 เวลาวิ่งนะ ฝั่งนี้เหลือกี่ตัวเนาะไปดูได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้มี ลูกหมากบนกำลังเลื้อครับลูกหมากบนลูกหมากล่างคันชักนะแล้วก็ลูกหมาก อะไรนะลูกหมากบนลูกหมากล่างลูกหมากชักลูกหมากแหลกหนักแล้วก็ประกับกันโคลงนะครับคันนี้โอ้ ทำยาวเลยครับคันนี้ รายการเยอะครับ ก็มาดูรถเก๋งครับรถเก๋งนะครับรถเก๋งคันนี้ครับทำอะไรบ้างเอ่ย รถเก๋งคันนี้ก็ เปลี่ยนลูกมงลูกหมากครับ เปลี่ยนลูกหมากล่างครับตัวนี้ก็ต้องถอดปีกนกเลยนะครับเปลี่ยนลูกหมากล่างเปลี่ยนลูกหมากคันชักนะครับคันนี้ นี่ก็ งานช่วงล่างนะครับ งานช่วงล่างเราก็มีทีมงานพร้อมที่จะ ทำให้เต็มที่นะครับแต่งานตั้งศูนย์นี่ครับก็คือจะให้ช่างเฉพาะทางเขาทำนะครับ จะเอา ช่างช่วงล่างมาตั้งศูนย์ให้ไม่ได้จะเอาช่างยางมาตั้งศูนย์ให้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องเป็นช่างเฉพาะทางเท่านั้นนะครับบางที FC บอกว่าผมจะรีบไปธุระไปนู่นไปนี่เอาเด็กฝึกงานมาตั้งก่อนก็ไม่ได้นะครับ ร้านเราต้องให้มันได้คุณภาพนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนยางนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนยางนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนยางนะครับคันนี้เปลี่ยนยางครับคันนี้ เปลี่ยนยางนะครับรถตู้ก็ ทำช่วงล่างด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกเกียร์จานนะครับรถตู้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เปลี่ยนยางยกชุดนะครับ คันนี้ก็ เปลี่ยนยางครับใส่แรปเตอร์ด้วยนะตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับเปลี่ยนยางโอ้โหเยอะเลยครับ เมื่อกี้ไปดูฝั่งโน้นมาเป็นงานช่วงล่างเนาะ มาดูทางนี้ครับมาดูทางนี้ครับ ทางนี้ก็ช่วงล่างเช่นกันนะครับ FC นะ ก็จะมีนะครับ เปลี่ยนลูกหมากล่างนะครับ เปลี่ยนปีกนกบนนะครับ ลูกหมากบนเปลี่ยนหมดเลยนะครับ ลูกหมากคันชักนี่ครับตัวนี้คันชักคันส่งเปลี่ยนหมดเลยครับ นี่ก็เป็นงานช่วงล่างนี่ครับอันนี้ ดุมล้อเก่านะครับ แล้วก็ไปดูคันโน้นครับคันโน้น ก็กำลังทำอยู่ครับโน้น อากาศไม่ร้อนก็เลยมาจอดทำตากแดดครับ อากาศไม่ร้อน
โอ้ยมา300วง
ขอดูหน่อยเลยคันนี้
ที่ข้างบน
คันนี้ทำปั๊มคลัตช์บน
เดี๋ยวพัดลมผมออกแล้ว
พัดลมมาแล้ว
มาแล้วเรียบร้อย
ตอนแรกแอร์ไม่เย็น
ใช่แล้วพัดลมหลังผมแก้ให้เล็บหมดแล้ว
โอ้สุดยอดเลย พัดลมใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว จิ้มจิ้มก็ออกแล้วพัดลมทีนี้โหมันพื้น
เป็นพื้นงานเด็กๆใช่ไหม
เด็ก
แล้วไอ้คันที่รออยู่ทำไงดีล่ะ
เอามาดิคันไหนอ่ะ
นี่คันนี้ ข้างใหญ่ คันนี้ก็นี่ลูกหมากหลวมช่วงล่างหลวมรถจินยาง
โอ้โหอันนั้นแหละพื้นให้ช่วงล่างครับ
แล้วก็คันนี้ก็รถปี 2022 นี่ครับ20 22 นี่ก็จินยางครับคันนี้ก็จินยางครับ โอ้ยางหน้านี่แบบจินถึงผ้าใบเลยคันนี้ครับจินยาง กำลังทำให้นะครับ โอเคเดี๋ยวช่างจันทำงานก่อนนะ